อุ้ยมันจึ้ง จะพามาทานร้านเบอร์เกอร์ที่ดังมาก คือจริงๆ ไม่ใช่แค่ในสิงคโปร์นะ แต่ว่าร้านนี้มันเป็น chain เบอร์เกอร์ที่ดังมาก Five Guys Burger วันนี้จะพามาทาน Signature Menu ของเขา นี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรที่ที่ต้องกินบ้างนะ เดี๋ยวจะไปถามที่เคาน์เตอร์ว่า what's the signature menu that everybody has to order when they come here นะคะ เดี๋ยวลองไปดูกัน ทุกคนมันจะเป็น feel แบบ American Diners แบบร้าน fast food ของอเมริกา ดูง่ายๆ คือครัวก็จะโป่งๆ
อืม
อย่างเงี้ย มีเบอร์เกอร์ฮอทดอก sandwiches fries drinks and milkshake.
For bacon cheeseburger.
We have that one. Does this one come with fries?
On a la carte.
A la carte.
Yeah. Then you do the yeah.
Okay. How many flavors can you make?
Title is peanut butter and caramel and bacon also can. So if you yeah,
Bacon in milkshake?
this is yeah signature one.
Okay.
Yeah.
Let's let's do that. อ่าที่คุณเห็นคือ Five Guys Milkshake นะคะ ใส่ peanut butter เนยถั่วเนาะ salted caramel ก็คือคาราเมลแบบรสเค็มๆ ใส่เบคอนแล้วใส่วิปครีมข้างบน ก็คือพี่อะถามเขาว่า could you recommend something for me, please? It's my first time here. ก็คือพี่ไม่เคยทานมาก่อน ก็ช่วยแนะนำหน่อยว่าพี่จะสั่งอะไรดี เขาก็บอกนี่เลย อันนี้ขายดี แปลกที่สุดก็คือใส่เบคอน ขอชิมหน่อย เฮ้ย มันจึ้ง หุยพอดูดเข้าไปนะ มันได้ความเบคอนที่เขาว่าคือเบคอนบิด คือเบคอนที่เขาไปทอดจนกรอบแล้ว แล้วก็มีแบบซอสคาราเมลมันจะมีเกลือเป็นเม็ดๆอยู่ แล้วมันก็จะหวานหวานหวานเค็มๆ ตัดกับวิปครีมคือแบบเหมือนกินไอติมอะลองกินดู
MILKSHAKE ครั้งแรกนะคะในชีวิต ไม่เคยกิน MILKSHAKE มาก่อน
What?
จริง มีความกรึบกรึบของเบคอน มันมีความกลิ่นของ peanut butter แล้วมันหอม รสชาติมันเข้มข้นมาก
มาดูว่าเราได้อะไรบ้าง นี่ค่ะ อย่างแรก napkin papers นะคะ นี่ ว้าว fries look at this fries ก็คือปอกเปลือกไม่หมดด้วยนะ อืม นี่คือ Five Guys fries
ขอแบบ
อืม so good มันหนุบโอ้ ร้อน อืม There's so much more in here.
โอ้
แล้วก็นี่ค่ะเบอร์เกอร์อ่ะ เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังว่าพี่สั่งอะไรบ้างในเบอร์เกอร์นี้เนาะ เป็น signature นะคะ คือ Little Bacon Cheeseburger ใส่ mayonnaise lettuce ก็คือผักกาด มี pickles ก็คือแตงกวาดองเนาะ ketchup แล้วก็ grilled onions หัวหอมย่าง แล้วก็เบคอน
ยืดเลย
โอ้ นี่นะคะชีสเยอะมาก drip in cheese นะคะ แล้วก็มีเอ่อ double patties นะคะ คือมีเนื้อสองชั้น อืม เนื้อหอมมากเลย เบอร์เกอร์นะ เบอร์เกอร์ที่ดีคือ patty ต้องอร่อย ตัวเนื้อต้องหอม บางเจ้ามันจะแบนเฉียบ เหมือนเป็นเนื้อปั่นมา อันนั้นไม่ดี อันนี้เป็นเนื้อบดเห็นไหมแล้วชีสก็คือ อร่อยมาก
ลงเนื้อตรงกลางมันมีความแบบไม่แห้งไม่แข็งเกินไป
โอ้ juicy เนาะ
จูซี่อืมหอมมาก
ทุกอย่างมันลงตัวลงตัว แล้วจะบอกว่า fries แบบนี้นะ เห็นแบบไม่ปอกเปลือกงี้นะ อร่อยมาก
อืม
มันหนุบหนับ แล้วเห็นถ้วยแค่นี้จริงๆแล้วให้เยอะนะ ก็ให้เยอะมาก เขาตักใส่มาเพราะมันใส่แก้วไม่พอ ทุกคนสรุปว่า my first time นะ my first experience at Five Guys Burger excellent so good ดีมากเลยมันมันทำให้พี่นึกถึงสมัยก่อนเนาะเมื่อก่อนเราเรียนที่อเมริกาใช่ไหมเราก็จะเจออะไรแบบเนี้ยบ่อยๆ คือคนอเมริกันคือจะกินอะไรง่ายๆเบอร์เกอร์นี่คือเป็นอาหารที่ถูกที่สุดแล้วของเขาถูกที่สุดแล้ว เพราะอย่างอื่นก็แพงกว่าเบอร์เกอร์เริ่มต้นที่หนึ่งดอลลาร์ที่นี่แต่เอาจริงๆราคาไม่เบานะ
ใช่ราคาไม่เบาเกือบพัน
ราคาอันเนี้ย ตีว่ามื้อเนี้ยหนึ่งพันบาท
แล้วมี
มีสามอย่าง
French fries มี MILKSHAKE แล้วก็มีเบอร์เกอร์
เขาไม่ขายเป็น combo นะ ที่ร้านนี้ไม่มี combo เป็น à la carte หมดเลย คือคุณสั่งแยกหมดเลย ฉะนั้นเนี่ย มาร้านนี้ก็มาลองเป็นประสบการณ์พอแล้วค่ะ